ได้ครับ ได้ครับ เดือนนี้ ผักสวยไหมครับ ดูบริเวณรอบๆ ครับ
เขาก็ห่างเนาะ เบิ่งดู
โอ้โห ตีห่างหมดเลย โอ้โห ครับ ตามสบายครับ อันนี้สวยงามมากครับ โอ้โห เยอะแยะแล้วครับ เนี่ย ผักปลูกใหม่ ปลูกอะไร ผักหอมป้อม ผักชี ผักกาด ผักอะไรมีหมดครับ ขึ้นฉ่ายก็มีครับ มาครับ ครับ รับผู้หญิงด้วยครับ หนึ่งอัตราครับ สนใจติดต่อได้ครับ ติดต่อพ่อใหญ่เขาครับ วันนี้ครับ เพราะว่าคนนี้จะกลับบ้านแล้วครับ เมียเรียกตัวกลับบ้านแล้ว มานานแล้วครับ 6 ปี 7 ปีแล้ว สร้างบ้านเป็นล้านครับ คนนี้ เขาบอกครับ เขาสร้างบ้านเท่าใดล่ะ ล้านห้าหรือล้านสี่ ล้านห้าครับ เขามีเงินซื้อเป็นสร้างบ้านเป็นล้านห้าแล้วครับ มาอิสราเอลอย่างนี้แหละครับ รวยทุกคนครับ
ไม่มีเงินใช้ครับ
ไม่เป็นไรครับ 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 ขอมีหน้ามีตาครับ มีที่หลับที่นอน ดูมีฐานะนะครับ มีบ้านล้านห้าเนี่ย สุดยอดแล้วครับ ผมก็มีบ้านอยู่ 15,000 ครับ <laughs> สร้างอยู่ 15,000 ไม่รู้เมื่อไหร่ อ้าว ไปไวเถอะล่ะ อ้าว แค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวจะตามตูดเขาไปแล้วครับ ตอนนี้ เพราะว่าผมอยู่ไกลแล้วครับ ไม่ทันเขาครับ ขอจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ